สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone สำหรับวันนี้เรามาอยู่กับ deck วอริเออร์ ระเบิดครับ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ วอริเออร์ หุ่นทดสอบนั่นเองนะเป็น minion ร่ายหกมีความสามารถยั่วยุเสียงสุดท้ายสร้างความเสียหาย แปด แต้มโดยสุ่มแบ่งกันระหว่างศัตรูทั้งหมด ใบนี้เป็นตัวทำความเสียหายหลักนะครับ ซึ่งหุ่นทดสอบเนี่ยสามารถ combo ได้กับหลายใบนะครับ ทั้งทุบให้แหลกอัดให้เละนะครับ เป็นการเวทเลือกเครื่องจักรฝ่ายเราหนึ่งตัวเรียกร่างก๊อปปี้ สุ่มโจมตีศัตรูหนึ่งตัวแล้วก็ตายนะทำให้ความสามารถทำงานได้อีกต่างหากนะครับ แล้วก็ตีอีกสี่ damage ด้วยรวมทั้ง ประแจบูมร่ายสามอาวุธ ย่อส่วนเสียงสุดท้าย สุ่มบังคับใช้ผลเสียงสุดท้ายของเครื่องจักรฝ่ายเราหนึ่งตัวและแน่นอน เครื่องจักรที่เราอยากสุ่มทำให้เสียงสุดท้ายทำงานก็หุ่นทดสอบในการทำความเสียหาย และเมื่อใช้ความเสียหายไม่ใช้ความเสียหาย เมื่อใช้ความสามารถเสียงสุดท้ายนะครับที่สร้างความเสียหายไปหลายๆครั้งแล้วเราสามารถลง minion ร่ายเจ็ดอับราผู้นำพาหายนะนะครับคำรามรู้สึกบังคับใช้ผลเสียงสุดท้ายของ minion ฝ่ายเราที่ตายในเกมนี้ ห้า ตัวได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ยิงเนี่ยแปด ห้า สี่ step สี่สิบ แต้มเลยทีเดียวสำหรับอับราผู้นำพาหายนะ เมื่อเรามีหุ่นทดสอบตายไปแล้วนะครับ ห้า ตัว ประมาณนี้ในการทำ damage ที่เหลือก็เป็นการจั่วนะครับ แล้วก็การลง minion แบบโกงๆในการลดค่าร่ายอย่างการใช้การเวทมนต์เครื่องทำลายชิ้นส่วนร่ายสอง เสียเกราะสูงสุด ห้า แต้ม เครื่องจักรใบถัดไปของเรา จะมีค่าร่ายลดลงเท่าจำนวนนั้นนะครับ ก็ทำให้ลดค่าร่ายได้สูงสุด ห้า แต้มเลยทีเดียว สามารถลงหุ่นทดสอบ ด้วยค่าร่ายหนึ่งได้ แล้วก็มีใบจั่วหาหุ่นทดสอบได้อีกด้วยการเวทมนต์อย่างตรวจสอบคุณภาพจั่ว minion ยั่วยุสองใบ หรือจะเป็นการจั่วด้วยกินได้ไม่อั้นร่ายสามจั่ว minion ประเภทต่างกันสามใบ ซึ่งใบนี้เมื่อใส่เข้ามาแน่นอนเราก็ต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับทอทอล่าร่ายสิบนะครับเป็นสัตว์นะยั่วยุหลบหลีกนะครับ หลังจาก minion ตัวนี้ได้รับความเสียหาย เราได้รับเกราะหนึ่งแต้มและมอบพลังโจมตีบวกหนึ่งให้กับ minion ตัวนี้นะครับทำให้ deck พวกต่อยตีเจอกับ ทอทอล่าเนี่ยก็ตีเข้ามายากหน่อยนะครับ แล้วก็มีการเวทมนต์อย่างสารเคเฮสารเคเฮว่ะสารเคมีหกด้วยครับในการลงทอทอล่ามาให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับร่ายห้าเรียก minion ค่าได้สูงจุดจากมือเราจากนั้นสร้างความเสียหายห้าแต้มให้มัน ก็สามารถลงทอทอร่าได้ค่อนข้างเร็ว ประมาณนี้หมดละทั้ง deck นะครับ ไปลุยกันเลย ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ at The Hunt Shop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
เรนาทาลพบกับเจน่า
เจอกับ mage
โดนหาที่เองนะ
มา
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงคือเรื่องธรรมดา
มือใช้ได้อยู่นะครับ เก็บไว้ นี่เริ่มมาก็อีเซราเลยเหรอ จบ turn quest หรือเปล่า เอาไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ quest เหรอ deck อะไรอ่ะ ไม่รู้แล้วครับจั่วการ์ดก่อนเลย ไม่ยิงด้วย
อัศจรรย์มาก
จบ turn ครับไม่รีบไม่รีบ ใช้การ์ดเวทของเราเลยเครื่องทำลายชิ้นส่วนนะครับ แอ่งน้ำขังเหรอ คนพบเวทขึ้นมือไปหนึ่งใบ ใช้เลยแล้วกันนะครับ หุ่นทดลองลงมาแล้วก็ใช้ทุบให้แหลกเลย เสกมาตีหน้าปั๊บ บุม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 ไปนะครับแปดแต้ม <laughs> โอ้งี้เจ็บดิ จั่วการ์ดนะครับไม่ให้จั่วการ์ดค้นพบนะครับการ์ดกับดัก
จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว
อือหือ ค้นพบเว้ยอุ้ยเราฆ่าไม่ได้ด้วยนะได้ไอตัวศูนย์เจ็ดนี่นะครับอือหือ ง่ายดี เอาเพิ่มเกราะอย่างนั้นเหรอ ตีครับจั่วการ์ดเพิ่มเกราะเหมือนกัน บอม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 ตีไปเหลือสิบสี่ ไอตัวนี้สองครั้งแล้วนะครับ เพิ่มเกราะหกอ๋อฮะลดค่าได้การเวทโปรทอสไปถัดไปที่เล่นครับลดลงอ๋อฮะ ตีเราเข้ามาเล็กน้อย เราใช้สารเคมีหกครับ แจ๋วแจ๋วไป ยั่วยุนะครับไม่เป็นเป้าไม่สามารถใช้เวทนะครับยิงได้ ทุกครั้งที่เจ็บเราได้เกราะหนึ่ง ประตูวาร์ปนะครับอ๋อนี่มันเมดโพลทอสนะครับ ก็ลงมา ทุกครั้งที่ตัวนี้เจ็บเราได้เกราะด้วยผ่าน ตีหน้าจบ turn ครับ ลงมาเลยสำหรับศัตรูบุกรุกนะครับ เจอกับ mage โพรทอสเนี่ยตัวนี้คงไม่ค่อยได้ใช้ครับในการล้างบอร์ดนะ
ความเป็นจริง
นักประดิษฐ์ลงมา
สอดประสาน
แช่แข็ง
เผชิญหน้าความมืด
ตีแมงไป เพิ่มครับพลัง เพิ่มพลังแบบเพิ่มมานานะครับ ตัวนี้ตายนะครับ ยิงสองอีกทั่วสนาม เต่าเราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไอ้นี่ก็เพิ่มเกาะเฉยอ่าฮะ ลดค่าร่ายอีกนะครับ ลดไป จั่วมินเนี่ยนคำรามสู้ศึก ขึ้นมาสองใบ อืม
เผชิญหน้าความมืด
ตีหน้านะ ตีหน้าดีกว่า
เผชิญหน้าความมืด
จบ turn ครับ ตุ้ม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 ครับ ยิงต่อเนื่องไป ก็แช่แข็งไปครับ ใช่หาว่ากลัว ตายเข้าไปอีกแปดตับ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  เออเหอเสร็จปุ๊บเราไล่เลยแล้วกันนะครับ เสกมาสองตัว เอ๊ะตัวเดียวอยู่อย่างนั้นน่ะ นี่เหรอ
พวกมันมี
เรียกตัวเดียวก็พอออกมา ตีหน้า แล้วก็
เผชิญหน้าความมืด
ตีหน้า แล้วก็ทำงานอีกแปดตบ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  <laughs> ตายไปซะ รับประเบอผ่านไปหนึ่งตาแบบนี้เลยนะครับ
เรนาทอ
วอลล็อก
ลพบกับอัมบรา
อัมปรา
ความอดทนชนะทุกสิ่ง
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงคือเรื่องธรรมดา
ไม่เอาครับออกไป เก็บไว้แต่สารเคมีหก โอ้โห ขึ้นมือพอดีคอมโบทอทอล่า จบ turn ครับ
ยินดีต้อนรับสิทธิ์ข้า
deck อะไรเอ่ย เอ้า นี่มัน deck
ยินดีต้อนรับสิทธิ์ข้า
หัวใจ หัวใจชัดชัดชา เพิ่มโล่ไป ไม่มีปัญหา อย่าบอกว่าเป็นยานอวกาศ อือหือ เจ็บนิดหน่อยพ่อหนุ่ม จั่วครับ จบ turn
ข้าจำที่นี่ได้ดี
เอลิสลงมา เจ็บอีกสองไม่ใช่เรื่องใหญ่ มาแล้ว ทอโทล่า ทอโทล่าทีเด็ดของเราลงมาแล้ว
ล้าเหลือเกิน
มันมาชนแห่งอดีตการลงมา ตายไปซะ ได้กรอบ ตายไปซะ ได้กรอบ หุ่นมาแล้ว เพิ่มเกราะครับ ลดเกราะตัวเอง
ร่วงไปซะ
ตีหน้าจบเทิร์น จั่วการ์ดเซิร์ฟขึ้นมือสองใบ คงจะเป็น deck control นะครับ มีตัวนี้มานะครับ แล้วเดี๋ยวได้ combo คู่กับการ์ดที่ทำลาย minion ทั้งหมดบนสนาม แล้วก็คืนชีพขึ้นมาใหม่ อือหือ รู้ว่าจะทำอะไร เพราะฉะนั้น
ร่วงไปซะ
เผชิญหน้าความมืด
เพราะฉะนั้นเราตีครับ ตีต่อไม่รอแล้วนะ เธอหน้าสีของจริงครับ เจอแบบตุ้มตุ้มตุ้มเลย ระเบิดรัวๆ ใช้ไม่เป็นเป้า
สวัสดีตอนเย็น
แช่แข็งแล้วเพื่อจั่วการ์ดสองใบ
ถ้ามีการเพิ่มไม่ได้แล้ว
เอาการ์ดเต็มมือครับ
เวลายังเดินต่อ
ค้นพบไปนะครับเป็นการชั่วคราว โอ้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมลงนะเหมือนว่าจะรู้นะครับ ลงก็ได้ยอมให้เขาทำลายทิ้งไปก็ได้
ไม่ได้
อืมนี่เหรอ นี่ดีกว่าเนาะ
แล้ว
เจ้าสู้ได้ดี
อย่าเอ้ายอมเลยอะไรกันครับเนี่ย โด deck control มายอมทำไมเนี่ย
เรนาทอน
Warlock อีกแล้ว
พบกับกูลดัน
เขาฮิตกันเหรอ
กลืนกินวิญญาณเจ้า
เขาฮิตกันเหรอช่วงนี้
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงคือเรื่องธรรมดา
ได้มาแล้วหุ่นทดสอบขึ้นมือ จอลบ turn ไป ลงมา quest ปิ้ง quest Warlock โอ้โห quest Warlock จริงด้วย มันเก่งขึ้นนะครับ quest Warlock
เสร็จแล้ว
จั่วการ์ดเพิ่มเกราะห้าแต้ม สามารถ เพิ่มเกราะห้าแต้มและจั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยรับด้วยโล่ใช้การ์ดไปบนสุสานใต้ดินต้องสาปค้นพบการ์ดใบอื่นจาก deck หนึ่งใบแล้วก็มอบ อ่าชั่วคราวให้กับมันนะครับทำ quest ไปแล้วหนึ่งครับ quest Warlock คือโอเย
บรรจุสมบัติเรียบร้อยพร้อมขนย้าย
อ่าฮะ โอ้โหลงรัวๆลงไปเลยครับรายสามจุดสูงสุดใหม่เพิ่มมานา ต้องรีบทำ quest ให้เสร็จเร็วนะครับสำหรับ deck นี้นะ ถือว่าเป็น deck ที่ตอนนี้เริ่มเก่งขึ้นมาแล้วนะครับดีขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามีการจัด deck ค้นพบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วนะครับจะเป็นการใส่การ์ดของ Death Knight เข้าไปใน deck ด้วยนะครับในการทำ damage เสริมเอ้าทำไมเร่งจั่ว ทำลายมีอ๋อทำลาย minion ใช้การชั่วคราวนี่แต่ความ quest จะเสร็จแล้วนะครับ อีกแค่หนึ่งเท่านั้น อ่าฮะอีกแค่หนึ่งเท่านั้น เราก็เพิ่มเกาะของเราไป เพิ่มไปเรื่อยครับ นี่ไง quest สำเร็จแล้วนะครับ
ได้ ข้าจะจัดการให้เลย
ตีเข้าตัวเองเจ็บสามบุ้ม แล้วก็ไล่สามลงมาเลยนะครับประตูมิติ ลงมาแล้ว ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อทำงานรอยแยกมิติ เสก minion มาสองตัว อ่าไม่ได้นะไม่ได้ตัวที่โจมตีห้าเอานี้ไปก่อน
กินแค่ตีก็กินของหวานได้
แฮม กินคิวเจเดนเอาว่ะ โชคดีมากเลยนะครับได้กินคิวเจเดน อ้าวยอมเลยเจอโดนกิวกินคิวเจเดนไป
รีนาทอลพบกับลูนาร่า
ดรูอิด
ธรรมชาติมาเอาคืนแล้ว
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงคือเรื่องธรรมดา
เก็บสารเคมีหกไว้อย่างเดียว มาแล้วหุ่นทดสอบขึ้นมือ ดูอิดอะไรเอ่ย เดี๋ยวก็รู้มูลหรือจ่าจบเทิร์น มือค่อนข้างดีครับตานี้นะเรามีกินได้ไม่อั้นแล้วก็สารเคมีหกอยู่บนมือ เพิ่มเกราะไปก่อน อาจจะเป็นเด็ก โอ ที เค เวทมนต์นะครับซึ่งเราอาจจะแพ้ก็ได้นะ ดูท่าแล้วน่าจะใช่นะครับ นี่เลยครับได้สามกินได้ไม่อั้น จั่วมาทอทอล่าหุ่นทดสอบและศัตรูบุกรุกนะครับจั่วการ์ดสามใบเลยทีเดียว
เสร็จแล้ว
ตอนนี้การ์ดเราตายไปแล้วนะนั่นก็คืออ่าจั่วอุ้ย ลายสามต่อเลยครับสุดสูงสุดใหม่เพิ่มมานาไป เหรียญเป็นการ์ดห้ามานาแล้วก็ลงมา
ล้าเหลือเกิน
บรรพชนแห่งอดีตการนะเพิ่มเกราะแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้ก่อนเลยสารเคมีหกครับลงทอทอล่าลงมา ตัวนี้ฆ่ายากนะไม่เป็นเป้านะครับ เพราะฉะนั้นใช้เวทยิงใส่ไม่ได้ และทุกครั้งที่ตัวนี้ได้รับความเสียหายเราจะได้จั่วหนึ่งใบด้วย ใช้การ์ดนะครับเพิ่มพลังเวทแล้วก็ใช้การ์ดเวทมนต์ กล่องของขวัญอะไรสักอย่างที่จะค้นพบการ์ดจากใน deck นะครับแล้วก็รับก๊อปปี้ขึ้นมือถ้าเรามีพลังเวทบวกอยู่นะครับตอนนี้นะ ความเสียหายเวทบวกอยู่ก็จะได้การ์ดไปสองใบ โอ้เย อ่าผมเพิ่มลงก่อนเลยไหม ลงไปเลย ตีหน้าครับ อาเมียดาซิลลงมา จุดสูงสุดใหม่อ่าฮะ เพิ่มเกาะจั่วการ์ดครับ อือหือ ตีหน้าไป ตีไป เพิ่มเกาะธรรมดา ไม่ค่อยอยากใช้นะครับตอนนี้นะจบ turn ไปก่อนนะครับ ทำไมผมถึงไม่อยากใช้ เพราะว่า เจอกับ deck โอ ที เค เราควรจะมีเกราะเยอะๆไว้นะครับอันนี้เป็นทำลายเกราะห้าแต้มนะครับแล้วก็ตอนนี้มานาเราเยอะแล้วด้วยไม่จำเป็นต้องลดค่าได้นะครับ หลับไหล ยังไงจั่วการ์ดสองใบฟื้นฟูมานาคิดเต้าสามเพิ่มเกราะห้า จั่ว minion มาครับจั่วชิ้นส่วน combo
ล้าเหลือเกิน
บรรพชนลงมานะครับ เพิ่มเกราะอีกนะครับไม่ยอมตายง่ายๆเราลงซีรีแอกไปครับ
สมบูรณ์แบบไร้ข้อ
แล้วเราก็ตีหน้าตาตา เขายังต้องหาเอลิสอยู่นะครับ หลับไหลใต้แสงจันทร์เหมือนเดิมนะครับฟื้นฟูคริสตัลมานา ยังเพิ่มเกาะอยู่มากเนี่ยเพิ่มเกาะนะครับ แล้วก็ลงบ้านตุ๊กตามหัศจรรย์
ผู้ท้าชิงแปดคน
บาร์เทนเดอร์บ๊อบนะครับแช่แข็ง minion บนสนามเราโอเค จั่วการ์ด อือฮะ เธอหน้าการ์ดเต็มมือสิ เราก็จั่วเหมือนกันนะครับ จั่วการ์ดแล้วก็ลงนี่เลย จั่วการ์ดต่อ ลงสลามนะครับ จบ turn ครับ ตัวนี้คำรามสู้ศึกทำลาย minion ฝ่ายเราหนึ่งตัว
การ์ดล้นมือข้าแล้ว
ไปแล้วเอลิส combo combo แตกไปแล้วนะครับจะออกอีกก็ป่ะเนี่ย เขาต้องตียิงให้เราทีเดียวตายเลยนะครับเป็นไปได้ที่จะตายอยู่นะ ตลืมลืม โหมีสามใบเลยเหรอเพิ่มเวทเนี่ย ได้ประแจมา
ชีวิตทุกแบบต้องถูกขยี้ ทำลายล้างบาง
ตีหน้าตีหน้า เพิ่มกรอบ จบเทิร์น มาแล้วนะครับจะตายหรือไม่ จะตายหรือไม่นะ เพิ่มเวทนะครับต่อทุกใบได้เพิ่มสองเพิ่มสองเพิ่มสองนะครับ มีสิบเหมือนกันนะ ตายเปล่าล่ะ ยิงสิบ ยิงสิบ ยิงสิบสองครับ โอ้ตายพอดี แพ้แนวนี้อยู่แล้วนะครับ โอ ที เค เออ เรียบร้อยจบลงไปแล้วสำหรับเด็ก วอริเออร์ ระเบิดนะครับหรือ วอริเออร์ หุ่นจำลองนั่นเองนะครับก็เล่นได้นะ ก็เล่นสนุกดีด้วยนะครับประมาณนี้แหละแต่ว่าแพ้ โอ ที เค นิดหนึ่งนะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ